สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่มเมืองมนต์ JO2 Official นะครับ วันนี้พามาเดินตลาดนะครับ ตลาดใหม่ชลบุรีนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ขายลอตเตอรี่ไปด้วยเนี่ย
เป็นมั่วซั่วนะเรา
ครับ
เอาเหรอเอาสองแปดเหรอ
อะไรเจ๊
ห้าสองแปด ห้าสองแปดด้วย อยู่ข้างหน้าได้เอาข้างหน้าได้ไหมมันอยู่ข้างหน้า
ทะเบียนรถอะทะเบียนรถ
เนี่ยสองแปดอะ
เต้ากี่บาทเต้า
เต้าร้อยเดียว
เต้าร้อยเดียวร้อยเดียวครับ อ้าว ว่าจะซื้อถามเดินหนีอีก
จะเดิน
เอานางรักให้หน่อยเด้อ รักรัก อะไรนะ ยังเหลือ
มีเอาเปล่า ทำไมทำไมไป วันนั้นวันนั้นสามซื้อสองแปด
อะไรเก้าหนึ่ง
เราก็เอาสองแปด
น้อย น้อย
เลยชักดังอยู่นู้น
อะไร
บอยอยู่ตรงนี้ซื้อของไม่กี่ใบ
ไม่รู้ ใบ เอาไปซื้อใบเดียวมันไม่ซื้อหกศูนย์เลยที่ของซื้อ ซื้อหกศูนย์เลขท้ายก็ทำบุญ ไม่ซื้ออะไรว่าจะไม่ซื้อ นี่ไว้นี่กันมัน
เดี๋ยวเดินมาเอา
เจ็ดขีด
เท่าไหร่เจ็ด
สามสิบบาท
เฮ้ยยังมีกินอยู่เรายังไม่จ่ายตังค์
มีสามสิบ
ยืนอะไรทำอะไรน่ะนะจ้องอยู่นั่นแหละ
ไม่มีไง ไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยเดินไปข้างในก่อน รับไปรับไป เผื่อมีคนเหมา เนี่ย
ยังรักกันอยู่ ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ ได้ยัง ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อย
ซื้อลอตเตอรี่อะไรซื้อแล้ว
ขายถูกเองใบละร้อยชุดละร้อย
ซื้อแล้วเมื่อกี้
ชุดละสองร้อย
ซื้อแล้ว
แม่เปิดมา จ้า ร้านจับให้เมื่อกี้นี่ ไป บ้านไป
ได้ยัง
ตลาดไป
ได้ยัง
จ้าจ้า
เอา
แล้วเอาไปไหม เอาเพิ่งไปบ้านเพิ่งมา
ไม่เห็นผมซื้อใบวานนี่เองพริกเนี่ย บ้านก่อน
เราไปบ้านเพิ่งมาไง กับลูกสาวเหรอ
ใช่ ซื้อไก่ตัวเล็กกันแหละ เงินหมดเลย ครับเจ๊ดูดิเนาะเจ๊เนาะ เจ๊เจ๊คนสวย ลอตเตอรี่สักสองใบไหมเจ๊งวดนี้ เพราะว่าลอตเตอรี่เหลือตั้งเยอะแยะเลยนี่
ลอตเตอรี่เหลือเยอะแยะเลย
งาน อันที่ถูกใจขอบคุณมากนะครับ <laughs> ถ่ายเป็นหลักฐาน <laughs> คนจะโดน <laughs> ขอบคุณนะครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ <laughs> เจ๊ เก้าเก้ายังเหลือนะเจ๊ มา มางวดไหนก็จับแต่ไอ้จับแต่เจ็ดเก้าเก้าไอ้เก้าเก้าไอ้แก <laughs> วันนี้แกไม่พูดต่อเลยอ่ะ
ทำไมอะไรหนึ่ง เงียบ
เงียบมาก
ไปบ้านมาก็เหมือนเดิม
ไปทำอะไรอ่ะ
เข้าพรรษาไง
เหรอ
เรามีคนขายเราไม่ซีเรียสหรอกเนี่ย
นึกว่าจะ เออซีเรียสทำอะไร
มีคนขายไม่ขาย
อืม ใช่ไม่ซีเรียสทำไปปล่อย
ขายได้
ปล่อยวางไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียส
ใช่ แต่เท่าไรเราก็เอา
ไม่ใช่เราไปบ้านเจ็ดวันลูกค้าว่าเจ็ดวันนี่ไม่ได้นานหรอกเนี่ยเจ็ดวัน
เออ แค่นั้นเอง
แต่เราไปเจ็ดวันบางคนก็ว่าเราไปเป็นเดือน สิบวันยังไม่ถึงเลยเจ็ดวันเนี่ย
ผมที่ละเจ็ดวันนู่นสิบวันสิบวันนู่นผมไป นี่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ที่ตลาดใหม่ชลบุรีกว้างขวางมาก ลอตเตอรี่ไหมครับ แม่ป้า
สามสองสาม
เยอะแยะเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ได้ ตามมาดูได้ยังไงมาโทษ ตามมาดูยังอันนี้อันนี้อันนี้บอกบอกเอาแค่นั้นเลย ถึงล่าง ไปยังเข้าไม่ได้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวกลับมานะ ซื้อของ ซื้อไหวไหม น้องจ๋า น้องช่วยช่วยพี่ซื้อหวยหน่อยน้องเอ้ย
ช่วยซื้อผ้าด้วย ช่วยซื้อผ้าด้วย
เหรอน้องช่วยพี่ซื้อหวยก่อน นั่งทำอะไรให้แต่ลูกน้อง ถอนผมงอกให้อย่างนั้นแหละ
โอ้ย
ยังไม่แก่สักหน่อยยังทำคนยังไม่แก่ทำไมมันหัวงอกเร็วขนาดนั้น
โอ้เต็มหัว งอกกินได้หรอกอยากงอกให้งอก
โอ้โห งอกกับผมนี่ไม่งอกเอาหน้าเอาตา
มีมีสอง มีสองสองสอง
สองอะไรนะ เอาอันนี้ออกด้วยเนี่ยเอายกยกออก
สองอะไรวะ
หวยพี่เหลือเยอะเลยเนี่ย
เหลือแค่นี้เหลือเยอะ
ร้อยกว่าใบ
หนูมีเจ้าประจำอยู่ อันนี้มันเอาไว้ให้อ่ะ
สองอะไรนะสองสองเลย
อยากได้บายที่ถูกอ่ะ
ใบที่ถูก
ซื้อแล้วก็ถูก
ซื้อแล้วถูก <laughs> สงสัยคนขายน่าจะ
สองหกเจ็ด
ลูกน้องคนเจ๊เขาสวยนะครับคนสวยจริงเลย
อะไรอ่ะ
มาจากประเทศ อะไรนะครับ
เมียนมาค่ะ
เมียนมาเออเมียนมาเมียนมา
เมีย
เมียนมา
สองหกเจ็ดมีไหม นี่ไงพี่เอาสองหก
ไม่สองหกเจ็ด
แกยังเอาตั้งสามตัว แต่ตัวเดียวฉันยังหาให้แกไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ย
หกเจ็ดก็ใช่
อะไรนะ
หกเจ็ด เดี๋ยวเราดูก่อน
เจ็ดหก หกเจ็ดไปแล้ว จ้างลูกน้องวันเท่าไหร่ ทำไมถึง ได้มาถอนผมงอกให้อย่างเงี้ย <laughs>
พอ
พอเลย
พอแล้วโอ้โหพี่หลายใบแล้ว
อุ้ยแกเคยซื้อเยอะที่เคยซื้อน้อยที่ไหนซื้อเยอะที่ไหน
ก็หลายใบแล้ว โอ้เดี๋ยวก็ไปต้มกินอีก
ไหนมาดูดิ รีวิวหน่อย ฉันจะได้ติดตามหาถูก
ตามหาอะไรวะ
ถ้าตัวไหนถูก <laughs> จะได้มา
ข้างบนไม่แบ่งใช่ไหม
นี่
แบ่งแบ่งแบ่ง ใบละร้อยเหมือนกันหมด
นี่อีกแอบไปตรงนี้อีก
ยังไงคลิปนี้ก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ